สวัสดีค่ะ ชาวราศีมิถุนหรือลัคนาราศีมิถุนก็ได้นะคะ อาจารย์ดูแบบไทยค่ะ ใต้คลิปมีให้เช็คสำหรับทุกๆคลิปอาจารย์ดูทุกเพศแทนเพศเราเองนะคะสำหรับคลิปนี้จะเป็นหัวข้อข่าวดีต้อนรับปีใหม่ในเรื่องของความรักนะคะ เดี๋ยวเรามาดูจิตดูใจคุณหน่อยนะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ตัวคุณเองนะในช่วงนี้ไปจะมีความสุขนะคะ เอ่อ มีความสุขมีข่าวดีมีโชคดีระวังอ้วนท้วนอุดมสมบูรณ์นิดนึงนะ แต่สวยหล่อดีมีออร่านะคะ ถ้าคุณไปทำบุญทำทาน ไปสร้างความดีผลบุญจะนำพาให้คุณมีความสุขมีความสำเร็จ และก็มีคนดีๆเข้ามาในชีวิต ทีนี้ว่าตัวคุณเองในช่วงนี้ลงตัวแล้ว คุณมีเป้าหมายในชีวิต คุณรู้ว่า priority ของคุณคืออะไร ที่สำคัญคุณรักและเคารพตัวเองเป็นที่สุด ยิ่งคุณรัก ยิ่งคุณให้คุณค่ากับตัวเอง คุณยิ่งมีเสน่ห์นะ เพราะฉะนั้นแล้วพื้นดวงชะตาของคุณส่งท้ายปีเก่าหรือต้อนรับปีใหม่เนี่ยดีมากๆ หมั่นสร้างบุญสร้างกุศลนะคะ หรือถ้าก่อนหน้านี้คุณสร้างบุญสร้างกุศลทำความดี บุญเหล่านั้นจะตอบแทนคุณในทุกๆเรื่องคืองานเงิน ความรัก และมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์นะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ที่จะเกี่ยวข้องเป็นไปได้ว่าบางคนบางท่านเนี่ยมีโอกาสที่จะแต่งงานมั่นหมาย เป็น number one หรือ only one ก็ได้ เป็นแค่คนเดียว เป็นคนสำคัญ อาจจะพบรักกับคนต่างถิ่นแดนไกลต่างประเทศ หรือคนที่มีเลเวลสูงๆ มีวุฒิภาวะนะคะ มีความพร้อมนะคะ เดี๋ยวขอดูซิว่าข่าวดีใครเป็นข่าวดีของคุณ คุณมีโอกาสได้รับความเป็นธรรมด้วยนะ มีโอกาสเป็นชาวราศีมีนหรือลัคนาราศีมีนก็ได้นะคะ คนที่มีความเป็นเนื้อคู่ของคุณนะ เป็นคนที่ผ่านอุปสรรคหรือรอการเลิกลาหย่าร้างหรือเลิกลาหย่าร้างมาแล้วหมาดๆ หรือกำลังจะสำเร็จนะคะ คนคนนี้ผิดหวังเสียใจจมอยู่ในความทุกข์มาเนิ่นนาน เมื่อได้พบได้รู้จักได้เจอคุณ คุณคือคนที่ใช่ คนคนนี้กว่าจะประสบความสำเร็จกว่าจะได้สมหวังกับอะไรหลายๆอย่างเนี่ยค่อนข้างยาก มีโอกาสเป็น single mom single dad นะคะ มีแนวโน้มเป็นชาวธาตุลม มิถุนตุลกุม ชาวราศีมีน ลัคนาราศีมีน ชาวราศีพิจิก ลัคนาราศีพิจิก ธาตุดินพฤษภกันย์มังกร และธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะคะ เด่นที่พิจิกและมีน ทีนี้นะคะว่าแต่ถ้าคนคนนี้ยังไม่ยังไม่ได้เลิกลาหย่าร้าง ยังรอเรื่องของการตกลงสินสมรสหุ้นส่วน หรือเรื่องลูกอื่นใดก็ตาม เขาจะพยายามจบให้ได้มากที่สุดนะ คนคนนี้ต้องการเป็นอิสระ ทีนี้คุณกับเขาจะได้เจอกันทางไหน ถ้าเจอกันมีแนวโน้มที่จะได้เป็นคนทางไกลมีส่วนนะคะ แต่คนนี้ดวงเป็นโสดเป็นม่ายนะคะ เป็นม่ายเป็นโสดแน่นอน แล้วก็อีกกรณีหนึ่งก็คือว่าเขาอยากยุติความสัมพันธ์ที่มันไปต่อกันไม่ได้ ที่มันเป็นทุกข์เป็นเวรเป็นกรรมเนี่ย เพื่ออยู่กับตัวเองก่อน และหลังจากนั้นเริ่มต้นกับคุณอย่างเร็วสองเดือนนะคะ นับจากที่คุณดูก็คือประมาณกุมภา ไม่น่าจะเลยมีนาหรืออาจจะบวกไปนิดนึงแต่คิดว่าสองเดือนน่าจะน่าจะเริ่มต้นกับคุณหรือมันอยู่ที่เขาเคลียร์ตัวเองด้วย อาชีพนะคะอาจจะเกี่ยวข้องกับคุณหมอคุณแพทย์คุณพยาบาล เกี่ยวกับชีวิตคนชีวิตสัตว์มีโอกาสเป็นชาวปีมะเมียได้นะคะชาวปีจอได้ปีจอคือปีน้องหมาเนาะแล้วก็ปีม้า คนคนนี้รักคุณและเขาเขาอาจจะมาเจอคุณในตอนที่เขากำลังอยู่ในภาวะที่ยากลำบากในเรื่องของความรักก็ได้แต่เขารู้นะคะว่าคุณเป็นเนื้อคู่เขารู้ว่าคุณใช่แต่ตัวเขาเองมีวิบากกรรมที่มีมาช้านานต้องเคลียร์ให้ได้ เขามองคุณดีเขามองคุณสูงส่งเขารักเคารพให้เกียรติคุณตัวเขาเองก็อยากจะหลุดพ้นเป็นไทยเพื่อให้คู่ควรกับคุณมีโอกาสมีลูกติดสองคน หญิงชาย หรือถ้าไม่มีไม่เป็นไรมีโอกาสที่จะมีลูกกับคุณในอนาคตถ้าสามารถมีได้หรือรับลูกรับลูกรับหลานนะคะลูกพี่ชายน้องชายอะไรเงี้ยมาเลี้ยงได้ อาอาชีพเป็นคุณหมอคุณแพทย์คุณพยาบาลเกี่ยวข้องกับธุรกิจของเหลวก๊าซ น้ำมันน้ำดื่ม หรือแม้กระทั่งว่า โลหะต่างๆ หรืองานพวกงานบริการ การให้คำแนะนำต่างๆได้นะคะ ดูซิว่าในเมื่อเขายังอยู่ในภาวะที่ยากลำบากนะคะอาจจะเจ็บปวดมานะแต่ตัวเขาเองเป็นนักสู้นะคะเป็นคนที่มีความอดทนอดกลั้นสูงมาก ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นคนคนนี้จะยืนหยัดท่ามกลางความเจ็บปวดได้ ให้ตัวเองหลุดรอดพ้นนะคะแต่ตัวคุณเอง energy ดีมากแล้วพลังงานของคุณบวกเป็น positive มากๆเดี๋ยวขอดูการ take action หน่อย เขาจะเข้าหาคุณด้วยความอ่อนโยนเมตตาใจดีเขาจะไม่เอาความยุ่งยากลำบากใจที่มันเป็นเป็นเป็นวิบากกรรมอ่ะเป็นความอึดอัดขัดแย้งอ่ะมาหาคุณนะคะเขาจะเก็บมันไว้เขาจะแก้ปัญหา แล้วรักษาสัจจะที่ตั้งไว้กับตัวเองให้ได้เขาจะตัดความทุกข์ สิ่งที่เป็นวิบากกรรมเหล่านั้นให้ขาดเพื่อมาร่วมทางเดินหน้าไปกับคุณกับคุณตรงนี้อาจารย์ต้องบอกก่อนว่าถ้าเป็นรักทางไกล เขาอาจจะต้องอาศัยเวลาในการเคลียร์แต่อาจารย์ว่าไม่เกินหกเดือนหรอกหกเดือนก็ก็ก็ถือว่านานแล้ว ภายในสองเดือนมีโอกาสรู้ผลชัดเจนนะคะ เขาจะเริ่มต้นกับคุณนี่แหละเพราะเขาเชื่อว่านับจากนี้ไปชีวิตเขาจะมีเรื่องราวดีๆเขาก็อยากมีเรื่องราวดีๆเป็นคนที่ดีๆไม่ใช่เป็นคนมีปัญหา นะคะถึงแม้จะมีของแถมเป็นลูกติดมีของขวัญตามมาแต่ถามว่าแล้วยังไงคะเขาก็ต้องการมีครอบครัวที่อบอุ่นเขาอยากเป็นความสมบูรณ์เขาอยากเติมเต็มให้กับคุณแม้ว่าตัวเขาเองจะผ่านอะไรมาก็ตามเขาจะไม่ทำแบบนั้นกับคุณ ไม่ว่าเขาเจออะไรมาก็ตามเขาจะสลัดมันทิ้งให้หมดเพื่อมาเริ่มต้นกับคุณ เพื่อไม่ให้คุณต้องลำบากใจไม่ต้องให้คุณอึดอัดเพราะมันไม่แฟร์นะคะ อ่าทีนี้คนคนนี้จะมาขอคุณเป็นแฟนมาขออะไรก็ตามก็ว่าไปหรือถ้าคุณเองเป็นคนที่ เป็น single mom single dad มีลูก คุณพ่อคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวทั้งหลายทั้งปวง นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นไปได้ด้วยดี หรือถ้าคุณเป็นคนที่ยังไม่มีลูก ดวงชะตาของคุณนะคะ มีโอกาสมีลูกนะคะ มีลูกได้ ตั้งครรภ์เองหรือว่าอะไรก็ตามนะคะ ในดวงของคุณและเขาน่ะเป็นดวงที่มีลูก แล้วก็ได้รับความเป็นธรรม และยิ่งพากันไปสร้างบุญสร้างกุศล ไปทำความดี ไปช่วยกันทำความดี จะยิ่งเกิดความสุขสำเร็จ เกิดโชคลาภโชคดี คนคนนี้รักคุณด้วยใจจริง เขารักคุณมาก เขารักคุณด้วยความตั้งใจดี เขาจะไม่อยากให้คุณทุกข์ไปกับเขา เพราะฉะนั้นเขาจะต้อง จบความทุกข์ของเขาให้สำเร็จและไปกับคุณอย่างราบรื่นนะคะ ขอดูความในใจ เขาค่อนข้างคิดเยอะคิดมากเป็นกังวล แต่ท้ายที่สุดเขาเชื่อในสัญชาตญาณตัวเองค่ะว่าการที่เขาหันหลังให้กับสิ่งเก่า แล้วมูฟไปข้างหน้า แล้วเดินมาหาคุณแล้วไปด้วยกัน มันคือสิ่งที่ชัดเจนและถูกต้องที่สุด และเป็นความสุขความสำเร็จในชีวิตเขาแล้ว อะไรที่เขาดูแลช่วยเหลือคุณได้ด้วยความเป็นธรรมทุกอย่าง เขาจะทำ เขาไม่ได้หมายว่าคุณน่ะ จะมองเขายังไงหรือจะให้อะไรเขาไหม เขารู้ว่าคุณมีให้แหละความตั้งใจดี เขาไม่ได้หมายว่าคุณจะต้องให้เขาเท่ากับที่เขาให้ เขาพร้อมที่จะให้คุณอย่างเท่าเทียมและแฟร์นะคะ ความในใจอยากเป็นครอบครัวอยากเติมเต็มอยากสร้างธุรกิจอยากสร้างความมั่งคั่งร่ำรวยไปด้วยกัน อยากเลี้ยงลูกไปด้วยกันลูกคุณลูกเขาลูกด้วยกันก็ได้ หลานก็ได้น้องหมาน้องแมวก็ได้เอามาให้หมด นะคะหรือถ้าเขามีบริวารมีลูกน้องเขาก็เป็นคนที่รักบริวาร นะคะยกย่องส่งเสริมผลักดันให้ประสบความสำเร็จคนคนนี้เป็นคนเก่งฉลาด อาจารย์ว่าเพียงแต่ว่าชีวิตของเขามันอยู่ในช่วงของความยากลำบากแต่เดี๋ยวก็จะจบแล้วค่ะมันยากลำบากมันนานมากพอละนะคะจนมีคุณเนี่ยคุณเป็นแสงสว่างเป็น เป็น เป็นคนที่ทำให้เขามีความหวังที่จะใช้ชีวิตคู่อีกครั้งหนึ่ง อย่าเรียกว่าอีกครั้งหนึ่งเลยครั้งสุดท้าย คุณเป็นหนึ่งเดียวที่ใช่คุณใช่มาตั้งแต่แรกเพียงแต่ว่าโอกาสในการเจอมันไม่เหมือนกันเขาเองมีกรรมเขาก็ต้องจบกรรมของเขานะคะความในใจบอกได้เลยว่า full option เติมเต็มมาช่วยกันมาดูแลกัน มาเกื้อกูลกัน มามั่งคั่งร่ำรวย สุขสมบูรณ์ไปด้วยกันนะคะ แล้วขอดูซิว่าสิ่งดีๆที่เขาจะทำเพื่อคุณนะคะมากกว่านี้ ความตั้งใจคือ ไม่ว่าใครจะเป็นคนที่มีมากมีน้อยเก่งหรือแกร่งหรือใครมีตำแหน่งสูงกว่าก็ตามพร้อมจะโอนอ่อนผ่อนตามให้แก่กัน พร้อมจะเป็นคนที่ support กันนะคะ และตัวเขาเองหันหลังให้กับทุกสิ่งทุกอย่างที่มันไม่ใช่แล้วดังนั้นคนที่อยู่ตรงหน้าที่อยู่ในหัวใจอยู่ในสายตาอยู่ในปัจจุบันและในอนาคตก็คือคุณนะคะเขารักคุณด้วยใจจริงจริงๆนะคะเขาอยากจะทนุถนอมดูแล support เอาใจใส่ take care คุณนะคะอยากพูดคุยอยากเริ่มต้นกับคุณนะคะอะไรที่เขายอมคุณได้แล้วคุณสบายใจหรือส่งเสริมให้คุณประสบความสำเร็จ ไม่เกี่ยวกับเพศนะคะ เขาก็จะทำ คนคนนี้มีโอกาสเป็นชาวราศีสิงห์หรือลัคนาราศีสิงห์ได้ หรือไม่ว่าเขาจะอายุเยอะมากขนาดไหนก็ตาม หรืออายุน้อยไปจากคุณมากก็ตาม เขาจะเป็นความสุขของคุณ เขาอยากมองหน้าคุณ เขาอยากเห็นคุณยิ้ม เขาอยากเห็นคุณมีความสุข แล้วตัวเขาเองก็อยากเป็นความสุขของคุณ หรืออยากไปทำบุญด้วยกัน หรืออยากไปสร้างความดีด้วยกัน อะไรก็ได้ที่ทำแล้วสบายใจทั้งสองฝ่าย อะไรก็ได้ที่อยู่ด้วยกันแล้วมีความสงบสุข มีความเป็นส่วนตัวนะคะ คนคนนี้ต้องการสิ่งนั้น ทีนี้ว่าในช่วงนี้นะคะ คุณสิ่งที่พึงระวังในเรื่องของความสัมพันธ์กับคนคนนี้คือเรื่องอะไร อย่าเพิ่งใจร้อน อย่ารีบเร่ง ถ้าเขาอยู่ในกระบวนการของการยุติสิ่งเก่าๆ คนเก่าๆ วิบากกรรมเก่าๆ อาจจะต้องผ่อนปรน อาจจะต้องให้เวลาให้โอกาส หรือขยายเวลาออกไป คืออย่าเพิ่งยื่นคำขาดว่าต้องจบภายในสิ้นปีนี้ รอถึงแค่มกรานี้เท่านั้นนะคะ ถ้าเคยพูดไปแล้ว เคยยื่นคำขาดไปแล้ว หรือเคยอะไรไปแล้วก็ตามไม่เป็นไร มันถอนคำพูดได้เนาะ เราก็ให้กำลังใจกัน หรือ หรือให้โอกาสเขาหน่อย เพราะจริงๆแล้วคุณทั้งคู่เป็นคู่ที่เกิดมาเพื่อรักกัน เพื่อเติมเต็มนะคะ แล้วก็เป็นแสงสว่าง เป็นสิ่งใหม่ เป็นความโชคดี เป็นหนึ่งเดียวของกันและกัน เป็นความมั่งคั่งร่ำรวย เป็น เดสตินี โชคชะตาพรหมลิขิต บุพเพสันนิวาส ทุกอย่างรวมอยู่ในนี้หมดแล้ว ดีค่ะ ถ้าเขาผ่านตรงนี้ไปได้คือดี คุณน่ะดีอยู่แล้วนะคะ คนคนนี้มีโอกาสเป็นชาวราศีมิถุน ลัคนาราศีมิถุนได้ เกิดวันอาทิตย์วันพฤหัสได้ วันอังคารก็ได้ด้วย แล้วก็อยากจะบอกคุณว่า ข้อพึงระวังก็คืออย่าเกลี้ยกล่อม อย่าหงุดหงิด อย่าเร่งรีบ อย่ายื่นคำขาด อย่าเดดไลน์ แต่ถ้าพูดไปแล้วช่างมันปล่อยผ่านก็ถอนคำพูดในใจแล้วก็ให้กำลังใจกัน เพราะคุณทั้งคู่เมื่อได้รักกัน เมื่อได้เคียงข้างกัน ชีวิตมีแต่ความโชคดี มีแต่ความมั่งคั่ง มีแต่ความสุขนะคะ คุณน่ะดี ตัวเขาเองก็ถ้าหลุดพ้นตรงนั้นก็กำลังจะดีนะคะ เดี๋ยวขอดูเรื่องของสังคม หรือว่าบุคคลที่สามมีบทบาทอะไรไหม เพราะตัวเขาเองเป็นกังวลเรื่องนี้ ก็งานหนักอยู่ค่ะ แต่เขาจะเต็มที่ค่ะ เขาจะทำให้มันหลุดพ้น ตัวเขาเองไม่ได้อยากจะเล่าอะไรให้คุณฟังเยอะ เพราะมันเป็นเรื่องเครียด เรื่อง toxic เนาะ เขาก็จะเก็บไว้แล้วก็พิจารณาแก้ไขปัญหาอย่างเงียบๆ เขา เขาตัดขาดจริงนะคะ อาจารย์พูดเลย คนเก่าสิ่งเก่าที่มันเป็นกรรมกันที่มันทำร้ายกันเนี่ยมันไม่มีแล้วนะคะ แล้วเขาจะมาเริ่มต้นกับคุณอย่างซื่อสัตย์ ซึ่งเขาก็เป็นคนที่ซื่อสัตย์อยู่แล้วนะคะ เพียงแต่ว่ามันอาจจะช้าไม่ได้ดั่งใจคุณในก่อนหน้านี้ แต่เขาจะพยายามทำให้ดีที่สุด เขารู้ค่ะ เขาไม่อยากทำให้คุณเสียเวลา แต่เขาก็เต็มที่แล้ว เพราะสิ่งที่เขาแบกรับหรือเผชิญอยู่มันสาหัส มันอาจจะเป็นสิบเท่าของใครบางคนนะ มันหนักจริงๆ มันมีหลายเรื่องหลายอย่าง แต่ท้ายที่สุดเขาจะผ่านมันไปให้ได้ เพราะฉะนั้นนะคะ เรื่องสิ่งรอบข้างมันเป็นหน้าที่ของเขาที่เขาจะต้องตัดขาดตัดจบ แล้วมาเริ่มต้นกับคุณด้วยความสุขด้วยความแฟร์ ส่วนคุณนั่งสวยๆหล่อๆรวยๆนะคะ แล้วก็คิดถึงอนาคตในด้านที่ดีเป็นกำลังใจให้แก่กัน และทุกอย่างมันจะออกมาดี อ่ะ เดี๋ยวขอดูคุณหน่อยซิ คุณจะเป็นอย่างไร คุณควรจะทำอย่างไรดีนะคะ เฉพาะคุณก่อนนะ ชิลๆสบายๆค่ะ เดี๋ยวเริ่มต้นอย่างมีอิสระภาพแล้ว ทุกอย่างจะสมบูรณ์จะเป็นจริงได้เป็นครอบครัวได้อยู่ด้วยกันได้อยู่ร่วมกันได้นะคะ เนี่ยค่ะได้ศึกษาได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ได้เข้าใจได้เริ่มต้นใหม่จริงๆ จริงๆก็เริ่มต้นจากประสบการณ์ที่มีนั่นแหละ แต่มันจะเป็นอะไรที่สว่าง เติมเต็มสมบูรณ์นะคะ เพราะฉะนั้นคุณเป็นตัวของตัวเองในด้านที่ดี นะคะ เนี่ยไพ่ใหญ่ขึ้นมาสี่อันแล้วว่า The Star ค่ะ ความชัดเจนในความสัมพันธ์ ข่าวดีนี้เป็นจริงได้ และ The Judgment เมื่อใดก็ตาม ไพ่ใหญ่หมดเลยอ่ะ ห้าใบอ่ะ มันไม่มีความบังเอิญในโลกนี้นะคะ ทุกอย่างเป็นจริงและโดนจัดสรรมาเพื่อคุณแล้ว ดังนั้นขอให้คุณทำใจให้สบาย ทำ ทำใจให้ว่าง ทำมือให้ว่าง ทำชีวิตให้ว่าง คุณกำลังจะเริ่มต้นใหม่ ได้เรียนรู้ ได้มีอนาคตใหม่ ได้ ได้ความชัดเจน ได้ความสุข หรือถ้าคุณรอคนคนนี้มาเนิ่นนานแล้ว เป็นคนที่เคยอยู่ในชีวิตมาเนิ่นนาน แล้วเขาก็ไม่หมดกรรมสักที ตอนนี้เขาจบวิบากกรรมแน่นอน บวกกับบุญกุศลที่คุณสร้าง หรือตัวเขาเองอาจจะอธิษฐานอะไรไว้ หรือคุณอธิษฐานอะไรไว้ บุญหนุนนำแล้วค่ะ สิ่งใดที่เป็นของคุณ สิ่งนั้นย่อมเป็นของคุณ บรรจบมาพบกัน มาลงเอยกันนะคะ ขอดูสรุปหน่อยอย่างไร ส่งท้ายปี ความมั่นคงมั่งคั่งการเป็นครอบครัว ความสมบูรณ์นะคะ การพัฒนาความสัมพันธ์ อันนี้ไม่ช้าแล้วนะคะ ที่ผ่านมามันแช่ แช่แข็งมันฟรีซอยู่ แต่ว่าต้องรู้จักรอนะ ต้องรอด้วยใจมั่นคง แล้วรออย่างมีความสุข รอแบบเหมือนไม่รออะค่ะ พยายามแบบไม่พยายาม เดี๋ยวมันสำเร็จเอง หมายความว่ายังไง หมายความว่าเรารอเขานั่นแหละ เราเป็นกำลังใจให้กับเขา แต่เราเองก็ทำสิ่งที่เรารัก ทำตัวเองให้มีความสุขในทุกๆวันในแต่ละวัน เดี๋ยวมีการเริ่มต้นค่ะ บางคนบางท่านเร็ว บางคนบางท่านอาจจะช้ากว่านี้นิดหน่อย แต่เดี๋ยวเริ่มต้นแน่นอน ทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่ตัวคุณนะ อย่าไปเกลี้ยกล่อม อย่าไปยื่นคำขาดนะคะ คนเรามันเผชิญปัญหาชีวิตไม่เท่ากัน มันต่างกันนะคะ การแก้ปัญหาของแต่ละคนมันก็ เอ่อ มี มีอะไรที่ไม่เหมือนกัน ดังนั้นเห็นใจให้โอกาสนะคะ แล้วทุกอย่างจะออกมาดีนะคะ เนี่ยค่ะ การโอบกอด การให้กำลังใจกันนะคะ การเคียงข้างเคียงกายเคียงใจกัน แต่ถ้าเขายังทำไม่สำเร็จยังไม่ถูกต้องคุณอย่าเพิ่งเข้าไปนะคะ มันจะเป็นผิดศีลเนาะ มันจะทำให้วาสนาบารมีเราตก เพราะบุญวาสนาตอนนี้คุณดีมาก ทุกอย่างคุณดีหมดในพื้นดวงชะตาในความเป็นอยู่ และในอนาคต ที่จะรับปีใหม่นี้นะคะ เพราะฉะนั้นขอให้คุณมอบกำลังใจให้กับเขา แล้วก็เข้าใจเขา แล้วก็เห็นใจตัวเอง เห็นในเกียรติในศักดิ์ศรีตัวเอง รอให้เป็นนะคะ รออย่างมีความสุข เนี่ยค่ะ เป้าหมายในชีวิต เป้าหมายจิตใจ สิ่งที่คุณปรารถนา สิ่งที่คุณอธิษฐาน กำลังจะตอบโจทย์ตอบใจและถูกจิตถูกใจถูกต้องแล้วนะคะ ที่ผ่านมาอาจจะมีความรู้สึกว่ามันมีข่าวคราวหลายอย่างว่า เอ๊ะ มันจะเป็นจริงไหม มันอะไรคือความจริง ตอนนี้ความจริงจะปรากฏแล้ว ความจริงที่ ที่ส่งเสริมคุณนะคะ เอ่อ บางคนบางท่านอาจจะโดน ติฉินนินทาหรือพูดถึง หรือคุณอาจจะได้ยินคนอื่นพูดถึงเขาในเรื่องที่มันเสียเสียหายหายหรืออะไรก็ตามที่มันจริงบ้างไม่จริงบ้าง ปล่อยผ่านค่ะ ข่าวลือข่าวลือการนินทาก็คือการนินทา แต่ตัวเรา ความดีความจริง เราทำตามที่เราเป็นให้มันเป็นจริงนะคะ ให้มันดีจริง มันไม่ได้สำคัญว่าคนอื่นพูดอะไร มันสำคัญว่าเรา กำลังทำอะไรอยู่แล้วเป็นยังไงนะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าเขายังไม่สำเร็จเสร็จสิ้นกับ พันธนาการเก่า ขอให้คุณออกมาจาก ขอให้คุณอยู่ในกรอบความถูกต้องความดีงามความสง่างามของตัวเองก่อน ทุกอย่างมันต้องมีขอบเขต ขอบเขตที่ดีคือขอบเขตของความถูกต้อง นะคะ แล้วก็เดี๋ยวทุกอย่างมันจะ มันจะลงตัว มันจะชัดเจนของมันเองและสุดท้ายค่ะ เอ่อ เบื้องบนนะคะ นะคะ คุณอาจจะไปอธิษฐานจิต ไปอธิษฐานขอพรจาก พระแม่ลักษมี พระแม่อุมาเทวี หรือมหาเทวีผู้หญิง หรือเอาไปปรึกษาหมอดูที่เป็นผู้หญิงที่มีจิตมีญาณสัมผัส ขอให้คุณเชื่อในความดีคุณด้วย และเชื่อในสิ่งที่ ที่กำลัง guideline มาให้เปิดทางมาให้เดี๋ยวทุกอย่างจะเป็นจริงและดีได้นะคะ เพียงแต่ว่าอย่าเอาตัวเองไปอยู่ในภาวะของความผิดพลาดนะคะ ก็ถือว่าใช้ได้แล้วดีนะคะ ตอนนี้บางคนบางท่านอยู่ในช่วงของการรอคอย รอแบบว่าการรอที่ดีคือรอแบบมีความสุข รอแบบไม่รออย่างที่อาจารย์พูดแหละ พยายามแบบไม่พยายาม ให้ทุกอย่างเป็นธรรมชาติ ทำอะไรก็ได้ค่ะ ที่เราไม่ลดคุณค่าตัวเอง รอก็รอแบบสวยๆหล่อๆ รอแบบมีความสุข รอแบบมีอะไรทำ รอแบบว่าสร้างเงินสร้างรายได้อะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมคะ ปัญหาของเขาให้เขาแก้เอง เราไม่จำเป็นต้องไปเจ็บแค้นแทนโกรธ วิบากกรรม หรือไม่ต้องไปวิพากษ์วิจารณ์อะไร และถึงเวลาคุณจะสม สมหวังสำเร็จ เพราะดวงชะตาคุณดีอยู่แล้ว มันจะต้องดีอยู่และดีต่อไปนะคะ เป็นกำลังใจให้นะ หากฟังแล้วชอบใช่เป็นประโยชน์นำไปปรับใช้ได้ ฝากกดติดตาม Subscribe และแชร์กดกระดิ่งมาคอมเมนต์มาอัปเดตมาเล่าสู่กันฟังหน่อยว่าเป็นอย่างไร ส่วนท่านใดกดกระดิ่งกดติดตามกดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้กันเสมอมา ขอบคุณหลายๆท่านนะคะ ถ้าจะบริจาค ผ่านปุ่มขอบคุณปุ่ม Super Thanks ข้างล่างก็ยินดีมาก เพราะทุกมูลค่าของท่านมีคุณค่าต่อพลังใจอาจารย์เนาะ ได้ทำคลิปให้ทุกท่านได้ดูได้ชมนะคะ ก็ขออวยพรนะคะในท้ายที่สุด ขอให้สมหวังในรักแท้ที่ดีงามในคู่แท้ที่ดีงามในเร็ววัน ขอให้มี ความโชคดีร่ำรวยรักปัง เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ